Intro นัทปิ่นโตเขาไลฟ์ในแฟนเพจมานานแล้วนะครับ แต่ไม่มีใครเข้าไปดูเลย อย่าลืมแวะเข้าไปกดไลค์กดแชร์และส่งดาวให้กันบ้างนะครับ เพราะพี่นัทปิ่นโตเขามีไลฟ์ทุกวันทั้งเกมผีเกมมันเกมฮาครบทุกรสอย่างแน่นอนจ้า และที่สำคัญอย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งให้ช่อง Nutpinto Channel ใน YouTube ด้วยนะครับ เดี๋ยวมองไม่เห็นคลิปกันนะ Nutpinto Channel สวัสดีทุกคนนะครับ กลับมาพบกับแก๊งแมวเหมียวอีกแล้วนะครับ ในเกม Gunfire Reborn วันนี้เรามีกัน4คน ก็คือมีพี่นัทมีน้องมาร์ทน้องลิน น้องคิง ทักทายคนดูหน่อยครับ
สวัสดีคร
ครัั
บ
บ
จำคลิปแรกได้ไหมจริงๆก็มีคลิปเดียวแหละที่เพิ่งเล่นไป ตอนนั้นเวล7ฆ่าบอสตัวแรกยังไม่ชนะเลย หันมาดูสภาพตอนนี้สิครับ เวลแต่ละคนแบบว่าจะแตะ100แล้ว มีพี่นัทต่ำตมสุดแล้ว75เท่านั้น ก็วันนี้เราจะเล่นในโหมด Elite ด้วยนะครับ Elite คือโหมดยากขั้นกว่า และจะเล่นให้จบให้ดูแบบ run เดียวจบ เพราะฉะนั้นคลิปนี้ยาวแน่นอน ดูกันไปยาวๆ แล้วก็ดูฝีมือของผมให้ดีว่าพัฒนาจากครั้งที่แล้วมากแค่ไหน ถ้าพร้อมแล้ว เริ่มเนี่ย เราจะ speedrun แบบว่า run เดียวจบให้ดูเลยว่า พวกเราเนี่ยมันร้ายกาจแค่ไหนเนี่ย สี่คนนี้ต้องบอกว่าเป็นระดับมือพระกาฬนะครับที่ผ่านเกมนี้มา100 กว่ารอบแล้ว ยกเว้นรอบนี้แหละครับ พออัดจริงก็จะไม่ค่อยผ่านกันดูครับ ตอนนี้ได้ปลดล็อกปืนมาเยอะมาก แล้วก็แน่นอน passive skill ของพวกเราก็อยู่ในระดับแข็งแกร่ง เกมนี้มันอยู่ที่โชคครับว่าเราจะเก็บของอะไรได้ ในการเล่นแต่ละครั้งก็จะไม่เหมือนกัน แต่ละ run ก็จะได้ของแปลกๆ ได้แท็กติกการเล่นที่แตกต่างออกไป ส่วนใหญ่ผมจะเล่นสายระเบิดนะครับ คือเน้นสแปมระเบิดเยอะๆ ซึ่งระเบิดผมเนี่ยมันทำ damage over time ค่อนข้างมาก แล้วก็ทำให้ศัตรูติดสถานะ ส่วนใหญ่ก็ติดสถานะเพื่อนเลยครับ ไม่ค่อยพัฒนาไปกว่านั้น ยกเว้นจะเจอระเบิดที่ปาแล้วเป็นแฟนกันได้ ก็
อืม
ยอดเยี่ยมฮะ จัดไปทำ damage 30%เพิ่มกับศัตรูที่ติดสถานะครับ นี่คือ perk แรกที่ได้มา ใครที่อยากมีสถานะเพื่อนมาหาผมครับ ผมปาระเบิดใส่ให้ รับรอง best friend เลยจ้า มีกล่องแดงนะจ๊ะ แบบนี้ สนุกจังโว้ยเกม เฮ้ย นี่เราเล่นกันเกมนี้มาหลายสิบชั่วโมงนะครับ พี่น่าจะน้อยสุดอะคิงเล่นมากี่ชั่วโมงแล้วฮะ
จำไม่ได้แล้วพี่
ยอมรับเถอะ
ยอมรับเถอะ
ยอมรับออกมาเถอะว่าสิงอยู่กับมันมากี่
ของหนู43อ่ะ
43 ชั่วโมงครับ คุ้มนะครับเกมราคา
ไปดูได้ตรงไหนอะ
200 กว่าบาท เฮ้ยเกมมันสนุกนะเว้ย คือแม่งเล่นได้เรื่อยๆอ่ะ ถึงจะเล่นน็อกไปแล้วก็ยังเล่นได้เรื่อยๆ ทุกวันนี้ก็ยังปลดของกันไม่ครบนะครับ เพราะมันจะมีของระดับสูงขึ้นมาอีก ถ้าชอบเล่นของสูงแล้วก็อย่าลืมปลดล็อกโหมด Elite ด้วยนะครับ นี่ไง ตุ๊กตาขี้กระป๋อม จิ้งเหลนจิ้งเหลนไฟ พี่เก็บจิ้งเหลนไฟได้ว่ะ perk ที่ 2 ของวันนี้เราเพิ่มจำนวนระเบิดขึ้นไปอีก 4 ลูก ดูหน้าคนเล่นเหมือนไม่สนุก เฮ้ยทำไมวะ โคตรสนุกเลย ยิ้มแย้มขนาดนี้บอกไม่สนุกได้ไงอ่ะ นี่คุณดูผิดช่องมาเนี่ย เกมนี้เล่นแล้วหน้ามันจะตึงๆหน่อย เพราะว่ามันเป็นเกมแนว FPS ไง ทุกคนที่เล่นเกมยิงปืนมันต้องมีสมาธิป่ะ มันน้อยคนนะที่แบบเล่นไปยิ้มไปเหมือนผมเนี่ย ผมบอกเลยผม pro player จริง
ข้างหลังมีวาร์ปนะ
ผมบอกเลยผมบ้า
เออผมอาจจะเป็นบ้าก็ได้ที่แบบว่ายิ้มไปเล่นไป เรื่องหลบก้อนหินน่ะขอให้บอกฉันเถอะ ฉันหลบไม่ได้
โดนทุกอัน
เต็มเต็มไอสัตว์เลยสองก้อนชิ่งเลยเมื่อกี้ มี warp ลับด้วยนะครับ อย่าลืมมาเอากล่องกันนี้ด้วย มีสองกล่องด้วยกัน อุ๊ยของดี เราได้ Legendary มาแล้วครับอันแรกจะมีเขาเรียกว่าโล่บางๆขึ้นมาหุ้มตัวทุกๆ10 วิป้องกัน damage ได้ถึง 30%
โอ้ยโอ้ยโอ้ยไฟเผาตูด
โอ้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 
ก้อนหินแค่นี้หลบกันไม่ได้เหรอวะดูนี่ เท่ากับว่าเราได้คัมภีร์มา2อันป้องกัน curse scroll ด้วยว่ะเจ๋ง คัมภีร์ต้องสาปทำอะไรฉันไม่ได้แล้ว อ๋อฮัท ระวังระวังระวัง
โอ้โอ้
ตัวกล่องตัวกล่อง
โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้โห
ตรงนี้มี warp อีกอันหนึ่ง เจอนี่หน่อย ระเบิดกิ้งก่ากล่องแดงก่อนนะมันนึง ฉันจะใช้เงินเพื่อเอาไปเลย 75% ว่ะเยสแค่โคตรเดือดงกสัตว์
เป็นคนงก
แล้วก็มาวิ่งผ่านนะนี่
แล้วก็มาเจอ
<laughs> ทุกคนก็เลือดน้อยกันหมดเลย
เราก็มาเจออันนี้
เจอก้อนหินอีกแล้วนะครับและเร็วด้วยครับมีคนโหม่งหินให้แล้วลูกหนึ่ง
ไอ้เหี้ย
ขอบคุณมากครับผม เจอคนใจดีโหม่งหินให้ว่ะขาเข้าไม่ยากขาออกว้ายเจอสายฟ้าไม่เอาได้ไหม ได้ของกากซะด้วยเฮ้ยเจ้าอุ้ย
มีคนมองเห็นให้รีบเดิน
Elemental Damage โอเคยอดเยี่ยมสาย Element อย่างเราเนี่ยเก็บของแบบนี้ดีมากครับเพิ่ม damage ถ้าศัตรูที่ติด Element นั่นหมายความว่าพวกนี้โดน damage หนักขึ้นด้วยถ้าติดสถานะอยู่ นี่แหละครับ
เพื่อน
สายสถานะเพื่อน
สถานะเพื่อนใช่ไหม
จัดไปโอ้โห
โอ้ยมีคนหลับ
มันจะเจ็บหน่อยสถานะเพื่อนน่ะ
กูโดนเหี้ยอะไรวะเนี่ย
เดี๋ยวพี่ใจเย็นเพิ่งด่านแรกเอง
อ๋อพอดีว่าเมื่อกี้ผมเอาเลือดไปแลกเงินมาครับ ก็เลยหมดเร็วไปหน่อย
เฮ้ยทุกคนแลกกันหมดพี่
เอาล่ะเพิ่มระเบิดเป็น8ลูกครับผม มาแล้วว่ะสายสแปมเลือดเหลือ11เย็ดแค่เมื่อกี้เนี่ยแค่ลองล้มดูว่าเพื่อนจะดึงทันหรือเปล่าให้เห็นว่าเพื่อนเราเก่งแค่ไหนเพื่อนเราดึงเร็วมากนะครับเมื่อกี้สังเกตนะฮะสังเกตแล้วใช่ไหมโอเคต่อไปได้ไม่ตายละเล่นปืนกิ้งก่าระเบิดกันดีกว่าปืนกิ้งก่านี่กดคลิกซ้ายยิงกดคลิกขวาระเบิดนะครับสามารถเซตจุดที่ระเบิดได้ด้วยเหมือนระเบิดรีโมทเลยงอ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 ยปัง งอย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 ปัง งอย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 ปัง
เฮ้อนอน
งอยงอยงอยเฮ้ย
โอ้ยโอ้
นอน
เฮ้ยเฮ้ย
ยล้ม
นอนหลังสอง
เฮ้ยพวกคุณไหวปะเนี่ยเฮ้ย โอเคปะวะให้ผมช่วยไหมเนี่ยนะเผลอไม่ได้เลยอ่ะไม่อยู่ดูแลแป๊บเดียวถึงก็ล้มกันหมดเลยเหรอเย่เฮ้ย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  ให้ดูแลเพื่อนหน่อยวะเพิ่งด่าแรกๆอ่ะล้มไป
โดนอะไรวะ
2-3 ทีแล้วเนี่ยพวกคุณอย่าให้เสียชื่อสิผมอัดคลิปอยู่นะ อัดทีไรอ่ะเป็นอย่างนี้ทุกทีเลย
เขินกล้องเขินกล้อง
เขินกล้อง
แดกจิ้งเหลนจิ้งเหลนก็ระเบิดไม่เข้าได้เหรอวะปกติมันต้องแรงกว่านี้นะเนี่ย
รอบนี้จริงก็รู้สึกว่า damage เบาๆระเบิดยังไม่แรงแหละ
ใช่ไหม elite นี่มันยากกว่า elite มันยากกว่า hard ใช่ป่ะ หรือว่า
พี่มันมีแค่ normal มันมีแค่
มัน normal และ elite เลย
normal กับ elite
เฮ้ยอย่าแบบอุปทานหมู่ไปเองดิวะ โอเค
ระเบิดก็เบา
เฮ้ย capacity ระเบิด12ลูกแล้วว่ะได้ max เลยว่ะรอบนี้ดวงดีมากครับ มีกล่องแดงด้วยอ่ะขอหน่อย เสียเลือดอีก
เอา
เอาครับยอมเสียเพราะว่าเลือดน้อยอยู่แล้วด้วย
เอาเปิด
ระเบิดเหลือ0 damage เพิ่ม 50% โอเค เข้า warp กันวัยรุ่น แล้วระเบิดกูจะหมดได้ไงเนี่ย เมื่อกูอัพ perk ระเบิดเยอะมาอีสัตว์ นี่แน่ ง้อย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 
จริงไม่ใช่
ได้อะไรมา บวก 5 elemental damage ใครระเบิดน้อยไหมเอาไปเล่นปะเพราะว่า พี่น่าจะเยอะ ตลอดแหละ อุ้ยเฮียจะเก็บปืน <laughs> อุ้ย ดีเอาปืนไฟฟ้ามาเล่นก่อนแล้วกันแก้ขัดขอดูก่อนหรือว่าปืนตะปูมาเล่นแต่ปืนตะปูปืนแรกที่พี่เก็บมาเลยนะเนี่ยแม่งไม่ได้บวกเลยอะเบาไว้อะ ไฟฟ้าแล้วกัน
พี่ไม่โชว์ combo โหดนะ
ไม่มีไงยังไม่มาเดี๋ยวรอก่อนเดี๋ยวถ้ารอบที่เล่นให้ดูอยู่ตอนนี้ที่อัดคลิปอยู่อะได้
ปืนพิษอะ
combo ปืนน้ำเขียวมานะเดี๋ยวจะเล่นให้ดูดุมากน้ำเขียวดุมาก
จะได้แล้ว
เอ้ยไม่รู้เหมือนกันอะ
เฮ้ย
ตอนนี้อัพปืนไฟฟ้ามาบวก4นะครับไม่รู้จะพอไหมสำหรับบอส elite ตัวนี้เลือดอยู่ที่ 720,000 ถามว่าเยอะไหมก็จุ๋มจิ๋ม ปืนนี้ครับถ้ายิงผ่านวงไฟฟ้าที่วางไว้เนี่ยจะทำให้ damage เพิ่มขึ้น
อยู่ในวงไฟฟ้า เอ้า
ช่วยเคลียร์มอนข้างๆให้หน่อยนะพี่ยิงมันอยู่ มอนตัวนี้ต้องพยายามสแปมระเบิดใส่บ่อยๆครับให้เขาติดสถานะ ให้เขาเป็นเพื่อนเรา ชิด
โอ้ยอื้อหือ
โอ้โห
มีคนร่วมไปดึงหน่อย
กินตื่นเองได้ชึบ
ตื่นเองได้เหรอคงจะศึกษาพระธรรมมาเยอะสินะ
ผู้รู้
ผู้ตื่นผู้เบิกบาน ชิดโอ้ย
โอ้โห
เฮ้ยติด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 
โดดทับหัวเฉย ตื่นเองไม่ได้ตื่นเองไม่ได้
เชี่ย โอ้ยติดเสาอีสัตว์
เฮ้ยทำไมกดไม่ได้วะ
อดทนนะทุกคน
เอี้ย
อดทนพี่ลุกขึ้นมาแล้ว เฮ้ยตายหมดแล้วเหรอ บ้านะ
ตื่นเองไม่ได้
แอะลง
ล้มหมดเลย 3 คนไม่นะอัดคลิปไม่นะ
ตื่นให้ก็ได้
เฮ้ยอย่าเพิ่งตื่นเนี่ย มึงเบสเต็มเลยชิบหายแล้ว ย่า สู้เขาอีกนิดเดียว เฉียดฉิวสินะ <laughs> เกือบจะได้อัดใหม่แล้วล่ะ
หมดแล้วตึง
เหนื่อย มาเว้ยน้ำเขียวกูคือเราต้องการคัมภีร์ที่มันทำให้เราใช้กระสุนจากด้านหลังแทนครับมันจะมีคัมภีร์หนึ่งที่เปลี่ยนมาใช้กระสุนจากด้านหลังคือไม่นับ10อันด้านหน้าแต่ไปนับ160อันด้านหลังคือแม่งยิงรัวมากแต่ยังไม่ได้รอไปก่อนเลือดเหลือ11แหละไปกินน้ำก่อนดื่มน้ำบ่อหน้าเพิ่มเลือดผ่านแล้วครับ
จิบน้ำหน่อยค่ะ
เฮ้ยอย่างน้อยคลิปนี้ก็คือผ่านบอสตัวแรกให้ดูแล้วไง
<laughs>
ไปปิดคลิป
คือเป็นเกมที่แปลกมากนะครับก็คือเราเล่นคลิปแรกเนี่ยเวล7คลิปที่2เวล70แล้วจบแล้วก็จะไม่ทำซีรีส์นี้แล้วเล่นตอนแบบเริ่มเกมกับจบเกมเลยตอนคอนเทนต์ตันแล้วอะไรเงี้ย
เร็วขนาดนี้
จัดน้ำเขียวแจ่มๆ เชี่ยแรงเหลือเกิน
โอ้โหตัวพ่นไฟ
เขียว
โอ้ยตัวใหญ่มา
โอ้ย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 โดนอะไรอ่ะ
โอ้ยโอ้ยโดนอะไรวะ
นั่นสินะ
ล้มล้ม
ล้มกันบ่อยขนาดนี้โดนอะไรกันนะ อย่าลืมเก็บข้าวปั้นหาวาร์ปกันด้วยครับเราต้องการถุงยังชีพปืนเราแย่มากเลยตอนนี้ เฮ้ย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 ชื่อแดงขึ้นว่ะไหววะเฮ้ย
รู้สึก damage เข้าแรงเกิน
จริงโดนโคตรแรงเลยก็ไม่ได้บอกว่าแบบว่าจะเป็นข้ออ้างเลยนะครับแต่พูดเผื่อไว้ก่อนเผื่อว่าไม่ผ่าน
<laughs>
<laughs> เผื่อว่าคลิปนี้มันจะสั้นอะไรเงี้ย เริ่มพูดน้อยนะครับเพราะว่า มันเริ่มยากอะ
เริ่มตึง
<laughs> เวลาตึงมือจะพูดไม่เยอะ ถ้าพูดได้เยอะคือไม่ตึง แม่งเยอะเหลือเกิน บอกว่ารวยระเบิดมากจริง โอ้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 เจ็บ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  นี่มีวาร์ปนะครับ
โอเค
ตัวใหญ่มา ยิงทะลุสองวงเลยว่ะเจ๋งว่ะ เฮ้ยเชี่ยอ่ะ ว้า
ของดี ทองอ่ะที่เห็นอ่ะ
อ่ะ ลองดู ซึ่ง skill มันก็คือถ้ากระสุนลูกแรกฆ่าศัตรูไม่ได้ลูกที่2เนี่ยจะ lucky shot 200% แน่นอนก็คือ critical ชัวร์ๆแรงสัสๆของดีของดีจัดไปสาย Black Hole เก็บไป ส่วนเรา เล่นปืนไฟฟ้าเหมือนเดิม ก้อนหินเงี้ยวว่ะเฮ้ย จัดไปจำๆเดี๋ยววะ เชี่ย เฮ้ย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  เหนื่อยนี่ เฮ้ยโหม่งมาก ผมอยากให้ปืนไฟฟ้าผมเนี่ยเปลี่ยน inscription ครับก็คือเปลี่ยนค่าพลังใหม่อึ๊บ เป็นสัตว์กากกว่าเดิมอีกอะ
คือข้างคาว
recover 1 เฮ้ยนี่ดีเพิ่มเลือดครับลองนอกนะ มาเฮ้ยเดี๋ยวดิไม่เก็บ skill เลยเฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยวรอกูก่อน แม่งเอ้ย หลายนักนะ
พี่วานกดอะเลยกดตาม
ยังไม่ทันเก็บ perk เลยอย่าให้คลิปสั้นดิวะ ทางซ้ายมีฟันใน ถ้าว่างยิงให้หน่อย
ได้เลย
กองไฟยาว8 เมตรว่ะ
ทำไมวงบาเรียมีตั้งสองคนวะเนี่ย
เรียบร้อยว่ะเฮ้ยบอสมา
ฮะ บอสมาโผล่ตรงนี้
มันเป็น challenge ว่ะ เจ้าบอสกิ้งก่ายังไงล่ะ
ได้หีบเขียวไหม
น่าจะไม่ได้นะเพราะว่าเป็นแค่ challenge เฉยเรียบร้อยว่ะ ได้ปืน Frenzy Shark หลุดมากระบอกหนึ่ง อยากได้ไหมมี
ปืนแท็ก
ไปเข้า warp กันได้ปืน tac เหมือนกันว่ะเจ๋งว่ะ ไม่เคยใช้เลยอะ
นี่ไงของจริงมาละ
กระสุนเราจะมุดตามศัตรูครับ เรียกว่า homing กันเลยทีเดียวปืนนี้
ติดตาม
เหมือนติดชิปที่ศัตรูแล้วก็ล็อกเข้าหัวไว้ critical ทุกดอกเฮ้ยเจ๋งว่ะ
มาละ
เฮ้ยพี่จะตายโดนเหี้ยวะเนี่ย แรงสัตว์
คืนเปล่า
ใช่จริงด้วย หูแรงมากเลยอะ
เนี่ยไม่มีถ้วยอีกแล้วอ่ะ
ใช่ไม่มีถ้วยอ่ะ
ที่อย่างวะปกติต้องมีถ้วยดิ
เป็นคนสะสมถ้วยเรามาดูคัมภีร์ที่ได้กันดีกว่าครับ หลังจากเปลี่ยน
เกมบั๊กปะเนี่ยพี่
<laughs> บั๊กเลยเหรอวะเฮ้ยไม่ชอบเลย ไม่ชอบสักอันเลย
เอาไปก่อนพี่เอาไปแลก
ยังไม่ถูกใจอ่ะคุณเข้าใจไหมอ่ะแต่ใช้ปืนแท็กแล้วเสียนิสัยหรือว่ายังไงอ่ะพี่ ช่างมันเถอะ
ขี้เกียจอธิบาย
ถามเองตอบเองไม่หรอกจริงๆคือพี่นัทต้องการให้เราถามไงแต่ว่าไม่มีใครถาม
แม่งไม่ถามไม่พูดแล้วอ่ะกูไม่พูดแล้วก็ได้อ่ะมันเบาว่ะใช่ไหมมันเบาวะ
ตืดตืดตืด
ปืนแท็กเบานะ
ใช่เป็นแผงเบา
มันแท็กก็จริงครับแต่มันเบาครับแล้วคือปกติพี่ไม่ต้องแบบล็อกหัวพี่ก็ยิงเข้าหัวอยู่แล้วไงก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยกูใช้ที่กูใช้อยู่ดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยครับผม
เหี้ย
เรียกว่าจัดไป แจม ตอนนี้อยากได้ perk ระเบิดแรงขึ้น 500% นะครับเดี๋ยวจะต้อง ดูว่าจะมีดวงหรือเปล่าหรือถ้าได้จะดีมากเพราะว่าเราเล่นสายปาระเบิดบ่อยอยู่แล้ว จุกสัตว์ใส่จะได้ซื้อเลือดแดกโอ้มีข้าวปั้นพอดีดีจัง ขอระเบิดแรงขึ้นหน่อยไม่มีว่ะ แต่ได้ damage เอ้ย damage
ระเบิด
ได้ระเบิดที่ทำให้ศัตรูตีเบาลงนะครับแล้วก็เราอึดขึ้นมา warp อะไรอ่ะ
ความจำ
ปั๊บกระโดด
สบาย สำหรับผู้เล่นใหม่นะครับก็จะมี warp อยู่ข้างหลังด้วยนะครับเป็นทางกระโดดยากๆแล้วได้กล่องเขียว มาทางนี้นะฮะ ทางนี้แหละครับผม อึ๊บ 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 <laughs> อึ๊บ ให้เอาจริงนะเว้ย
เปิดหมดเซียนแล้ว
นี่ไงอย่าดีกว่าวะ เขาไปกันหมดแล้วจริงๆด้วยครับ เก็บไปให้หมดว่ะ พร้อมว่ะ ผ่านไปครึ่งชั่วโมงครับเรากำลัง speedrun เพื่อให้จบอย่างรวดเร็วอยู่นะฮะ รอดูได้เลยครับว่าจะใช้เวลาแค่ไหน sniper บน
ได้ไฟให้
อย่าลืมอัปเกรดปืนกันด้วยนะครับที่ด้านล่าง ถ้ามีตังค์อะนะ โดนด้วยเหรอวะเนี่ย โอเคตาย
ฟาร์มไหนเนี่ย
ข้างหลังนู่น
อ๋อวัน
เรียกได้ว่า ร่ำรวยกันเลยครับ ร่ำรวยร่ำรวย เข้านะ
ครับ
วาร์ปอะไรวะเนี่ย วาร์ปก้อนหินครับของโปรดเลยดิ ย่าย่า อ๋อแต่ก้อนหินทะเลทรายแม่งง่ายกว่าก้อนหินไอ้นั่นนะ
ก็หินด่านแรกใช่ไหม
เรามาลองโอ้อยากอัปเกรดแต่ไม่มีตังค์เปลี่ยนความสามารถของปืนนี้ครั้งหนึ่ง 1 2 3อึ๊บ เป็นไม่ดีเลยครับ skill นี้อึดน้ำเขียวแต่จะโดน Lightning Damage กับไฟ Damage แรงขึ้นก็ไม่ดีอะสิไปกันเลยพวกเรา ฉากใหญ่ครับฉากใหญ่ ยึดสมรภูมิที่ฝูงไว้ กล่องแดง สถานการณ์เป็นไงบ้างอะอยู่ไหนกันเนี่ยข้างล่างตัวใหญ่มาแล้วก็มี sniper ด้วยอันตรายมาก
ใช่
ขอกำลังเสริมด้วยครับ ฝากมาดึงด้วยครับขอบคุณฮะ
น่าเบื่อแต่มีแต่เสียตังค์อยากเสียเลือด
เออ
อยากเสียเหมือนกันว่ะเลือดเหรอพี่เสียตัวว่ะ
พูดไป
อุ้ย ได้แล้วนินจาเต่ากู เราได้ดาวกระจายครับ skill ส้มบวก 65 Weapon Damage against enemy under elemental effect ก็คือถ้าสมมติผมปาระเบิดไปแล้วผมมาปานี้ตามนี่จะแรงมาก แต่มันจะมีอันนึงดาวกระจายที่แบบว่าถ้าติดคีมีโอกาส 25% ที่ศัตรูจะตายทันทีครับ แบบว่า คีแตกล้าน
ใช่ หนูใส่อยู่
เฮ้ย
อ้อนวอนเลยพี่อ้อนวอน
ไม่อ้อนวอนเว้ย ไม่เคยก้มหัวให้ใครเพื่อขอใครอาวุธใครเว้ย
<laughs>
<laughs>
บอสตัวที่2แล้วครับ สำหรับคนที่ไม่เคยเห็นบอสตัวนี้ก็ดูไว้ อุ้ย convert shield to HP ตัง305 กูไม่มีตังแย่จริงๆ เอาละครับ มา บอสตัวที่2ในเวลาครึ่งชั่วโมง ตายไหม ถามใจเธอดู คิดว่าไม่นะ
ถามว่าเราตายไหม
คิดว่าไม่นะ คิดว่าไม่รอดอะนะ ลองดาวกระจายดิ เฮ้ย ดาวกระจายแรงกว่าว่ะ เพราะว่าดาวกระจายมันศัตรูมันติดระเบิดเขียวอยู่ทำให้ดาวกระจายแรงขึ้นเยอะมากครับ ตายไปซะ พวกไก่กาลาเล่ มีเขาปั้นปะ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ปาระเบิดไปรอไว้ซะ ดอกละ 8,400 จัดไปจำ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  จำจำ อุ้ยเกือบโดน สบายว่ะตัวเนี้ยบอกเลย เมื่อเจอคอมโบดาวกระจายพิษแล้ว ไม่มีปัญหาว่ะ ฟื้นละฟื้นละ อย่ามาหากูอีเหี้ยเดี๋ยวกูตาย ไม่นะ
กลางวงเลย
สัตว์ดึงหน่อย
ใครแย่งดึง
โอเคขอบคุณครับผม
การพิษมัน
เรียบร้อย
เออ
Damage Dealer <laughs> ยังอยู่เว้ย มันคือ Dual Edge แกพร้อมจะดึงศพพี่บ่อยๆป่ะล่ะ
ดาบสองคม เฮ้ยมีคนดึงไว้สามคนนี้ดึงไว้หมด
ดึงจนเกิดไม่ได้
ถ้าเอ้ยแต่พี่ก็ถืออยู่แล้วนะ66 stack แล้วนี่หว่าไม่น่าล่ะ
มีหน้าละนอนไว
ใช่ เอาเลยงั้นถือเลยตามสบายเลยกูไม่ถือละ คือตอนนี้ผมถือ stack คัมภีร์ที่ถ้าเราฆ่าศัตรูเยอะ damage เราจะเยอะขึ้นแต่เราก็จะโดน damage แรงขึ้นด้วยดาบสองคมนะครับตีแรงแล้วก็ตัวบางนั่นเองหลังจากช้อปปิ้งปืนกันเสร็จแล้วทุกคนก็ต้องขยับขยายไปยังด่านต่อไปเราสามารถทำได้ครับเราผ่านด่าน2เรียบร้อยแล้วเราจะ speedrun จบให้ได้เนี่ยตัวละครใหม่หรือว่าตัวนกเนี่ยเอาละครับเรามาถึงทางเข้าด่าน3แล้วเอาเติมเลือดทุกคนเมื่อกี้นี้เปลี่ยนปืนนิดหน่อยเปลี่ยนปืนเปลี่ยนปืนปืนเปลี่ยนไม่ต้องตกใจเปลี่ยนปืนมาครับด่านสุดท้ายดูซิว่าเราจะ run เดียวจบหรือเปล่าเอ้ย run เดียวเหรอใช่
ใช่รันเดียว
ยาวไป แล้วตอนนี้ต้องบอกว่าผมไปได้คัมภีร์มาครับ คัมภีร์ที่ทำให้ยิงจากกระสุนด้านหลังแทนเห็นป่ะกระสุนด้านหน้าไม่ลดยิงจากคลัง magazine เลยซึ่งไม่ต้อง reload ครับ เรียกได้ว่ารัวป้ายรัวกันป้ายจัดป้ายดูซิว่ามันจะยากสักแค่ไหนในด่านนี้ศัตรูของด่าน3เนี่ยต้องบอกว่าอึดแล้วก็แรงนะครับต้องระวังกันด้วย ถ้าไม่ระวังก็ถึงตาย อย่าประมาทเป็นอันขาดนะครับ หมายถึงผมเนี่ยแหละฮะ โอ้ยเจ็บ
โอ้ยล้ม
มีคนล้มอีกแล้วครับ ไหวปะวะไม่ไหวต้องบอกนะเว้ย ไม่อยากให้ฝืนว่ะ
เอ้ยล้ม
เฮ้ย
ล้มด้วยล้มด้วย
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนดิ
โอ้ยล้ม
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเพิ่งใจเย็น
เฮ้ย พวกนายใจเย็นเดี๋ยววะ
ทำอะไรกัน โดนตัวบินยิงใช่ไหมต้องฆ่าตัวบินยิงก่อน
มันเกิดอะไรขึ้น
ดีๆเดี๋ยววะพวกเรา เราเพิ่งมานะเว้ยมึงแดกนี่ของกู โคตรไม่แรงเลยเฮีย กำลังทำ damage ให้อยู่ครับ หยุดการเคลื่อนไหวของมันซะ โอ้แม่งอึดจังวะ ไอ้เฮียยิงหัวแทบไม่ลดเลยชิบหาย
ใช่ มันไม่มีหัว
มันมีจุด lucky shot อยู่พี่ยิงโดนอยู่แต่ว่าแม่งแบบ มันแข็งมากเลยอะ ร้องได้ป่ะเราร้องงอแงได้ป่ะ
เรา
เราเอาไง
ร้องกรีดเลย
แตกหน่อยเฮ้ยสัตว์ โอเค
อ๋อ รู้แล้ว
เฮ้ยนี่ไงปล่อยวงแหวนน้ำเขียวทุกๆ10 วิ ของดีที่คุณต้องใช้
อืมด่าน
เก็บตัวพ่อกันเลย
พ่อมันอยู่ไหนเนี่ย
มี2ตัว
เดี๋ยวละกำลังยิงอยู่ หยุดละตายละ
ระวังตัวให้ดีครับศัตรูเยอะมากด่านนี้ แตกหนึ่งสวยพี่สวย แตกสอง แตกสาม โอ้ เราสามารถ ไม่ดีเลยอัพปืนระเบิดประทัดไปแล้วกัน
มีกล่องแดงตรงนี้ด้วย
เฮ้ยไหนไหน
วางไว้ก่อนเก็บแป๊บ
Curse Scroll
เอา
เสียเลือด 45% เพื่อรับคัมภีร์จะดีปะวะ
ดีพี่
พูดเองนะรอชุบกูด้วย
อืม
พี่เอาอันนี้ไปใส่พี่คืนให้หนูอะจะเลือดเต็ม
โอ้ยเหี้ยได้ของวิ่งเร็วปื๊ดเลยอะคราวนี้
ให้พี่นัทอะใส่
ยืม
มีเลือดไง
ใส่อันนี้ก่อน
แล้วคืนมาใช่
รีเลือด
ขอบคุณครับ
ถอดคืนด้วย
ถอดพื้นเนี่ย
ป้าย
ถอดคืนดูมาด้วย
<laughs>
มีคนให้ของดีมาว่ะใส่ได้อยู่ได้ยาวๆว่ะของเมื่อกี้นี่คือแบบทำให้เลือดเหลือ1แล้วโล่คูณ2ซึ่งมันดีมากนะครับราวกับอมตะอยู่ ไม่นานหรอก
ทำไมทุกครั้งที่เปลี่ยนสเต็ป
โอ้ย
เลือดกระสุนผมจะหายไป
เลือดเต็มจริงไหมเนี่ยใครก็ได้มาดึงหน่อยเฮ้ยขอบคุณครับ กลับแล้ว อุ้ย ของดีคัมภีร์ของดีเก็บแป๊บ เก็บแป๊บ ไกลๆแบบนี้ต้องเจอ sniper กู
โอ้โห
เก่ง
ชุบได้ไหมจ๊ะ
แรงจริงไม่ได้ sniper เนี่ย
อะไรมั้งยิงดังจังวะ ยืนไกลๆดีกว่า ไม่ไหวละถอยเลย
เดี๋ยวต่อให้เทียบตัวมึง ตอนนี้ต้องหันมาเล่น sniper ครับแล้วตอนนี้เห็นยุงครับอยู่ในสายตาด้วย เอาไงล่ะครับผมเรียบร้อยเลยครับ เฮ้ยล่วง
เอา
มองไม่เห็นตัวแม่งเลยอยู่ไหนวะ ฮุกฮุก ขนาดยิง damage สีม่วงว้าวคือ ศัตรูแบบว่าเยอะอ้า ออกมาจากตรงนั้นซะทุกคน โอ้โห
โอ้โห
เร็วไม่ทันไม่
โอ้ยอื้อหือ ก็ตื่นเองก็ได้
จะกู ตื่นไหนก็ได้อะตื่นด้วย
เออเดี๋ยวตื่นด้วยอะถ้าไม่มีทันทันปะวะ เฮ้ยทันอยู่
โดนฮุกอีกแล้วอ่ะ แล้วนะครับเกมนี้เนี่ยจะจบนี้หรือเปล่าผมตายหาบแล้ว เราเหลือคนเดียวหรือเปล่าเหลือ2คนเหลือ3คนเอากูตายคนเดียวเนี่ยโอเค
เฮียโดนฮุก
ตายไป2แล้วผมเหลืออีก2คนโอ้ตายไป3แล้วครับผม
เอา
โอ้ ไหนบอกว่าฮุก
อ๋อเรียบร้อยครับผมและเกมก็จบลง อีกครั้งเฮ้ยครั้งแรกนะครับผม แบบอย่างนี้เลย
ทำไมอ่านคลิปแล้วแบบยังไม่ถึงบอสเลยอะ
ไม่แปลกที่เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นทุกครั้ง ยอดเยี่ยมครับและนี่คือเกม Gunfire Reborn ซึ่งเห็นว่าด่านสุดท้ายมันโหดมากนะครับในโหมด Elite ของไม่ดีด้วยล่ะเฮ้ยพูดเหมือนเดิมเลยเฮ้ยไม่สิเพิ่งพูดครั้งแรก โอเคโอเคโอเคเก่งมากทุกคนเดี๋ยวเรามาเล่นอีกครั้งหนึ่งแล้วกันเดี๋ยวคลิปมันจบเร็วไปพูดเหมือนเดิมทุกอย่างเลยอ่ะไปดีกว่าสวัสดีครับ